อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉ่ายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง
ไงเหรอเนี่ยนั่นเจ้า
แม่ป้า หัวใดอยู่หลายๆหัวใหญ่แล้วเนาะ เนี่ย ยายไผ่สิมาเอาไปต้มฉับฉ่ายก่อนพี่น้อง นี่ ดู เนี่ยหนึ่งหัว เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง คน ป่าเราปลูกเป็นไง อันนั้นเราจะแปะอิหยังล่ะป่านะ ผักแก้ว มื้ออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมื้อนี้ละหรือสิลกไปขายวะ ใช่
นู่นนะหนึ่งสองสามอัน
เนี่ย ยายไผ่สิมาเอาไปต้มฉับฉ่ายก่อนพี่น้อง นี่ ดู เนี่ยหนึ่งหัว สองสามอันเออนี่พี่น้อง เพื่อนๆเนี่ย โอ้ยเงาใหญ่จังเลยเนี่ยเนี่ย แมนแล้วนี่โอ้ยตัวนี้มัน เนี่ย ยายไผ่สิมาเอาไปต้มฉับฉ่ายก่อนพี่น้อง นี่ ดู เนี่ยหนึ่งหัว สองสามอันเออนี่พี่น้อง เพื่อนๆเนี่ย โอ้ยเงาใหญ่จังเลยเนี่ยเนี่ย แมนแล้วนี่โอ้ยตัวนี้มัน เนี่ย ยายไผ่สิมาเอาไปต้มฉับฉ่ายก่อนพี่น้อง นี่ ดู เนี่ยหนึ่งหัว อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉ่ายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง
ไงเหรอเนี่ยนั่นเจ้า
แม่ป้า หัวใดอยู่หลายๆหัวใหญ่แล้วเนาะบ่มีหัวใหญ่ๆอยู่ทางไหน
พูดไปพูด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  ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้อง พอแล้ว หลายหัวแล้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะป้าเนียน อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉ่ายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง หัวจะเท่า ไปแกงไปต้มฉับฉ่ายค่ะทุกคน หัวบ่ใหญ่ปานใดนี่ ละว่าอยู่ทางนี้ละว่า ต้มฉับฉ่ายนะคะทุกคน อยู่ขึ้นหลายๆว่าสั้นไม่ป่าวะ หัวได้อยู่หลายๆวะสองหัวแล้ว สองหัวแล้วพี่น้องจ้า โอ้ถอนขึ้นเลย ทางนี้กับบักข้าวโพดพี่น้องจ้า จะให้สิมาลกเอาอัน เอาไปต้มฉับฉ่ายค่ะพี่น้องหัวใหญ่ๆว่าซะ ว้าย เก็บให้กับสิมาลกเอาอัน เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง เนี่ย ยายไพ่สิมาเอาไปต้มฉับชายก่อนพี่น้อง นี่ ดู เนี่ยหนึ่งหัว เอาไปต้มฉับชายค่ะพี่น้อง หัวใหญ่ๆว่าซะ ว้าย ทางนี้กับบักข้าวโพดพี่น้องจ้า ยายไพ่สิมาลกเอาอัน เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง
ไงเหรอเนี่ยนั่นเจ้า
แม่ป้า หัวใดอยู่หลายๆหัวใหญ่แล้วเนาะนี่ นี่ เป็นเงา
ไงเหรอเนี่ยนั่นเจ้า
แม่ป้า หัวใดอยู่หลายๆหัวใหญ่แล้วเนาะ
ลองเดี๋ยวมันตี
หัวใจเท้าเนี่ยเอาไปแกงจืด เอาไปแกงจืดแล้วก็เอาไปต้มฉับฉ่าย เดี๋ยวไผ่จะไปต้มฉับฉ่าย นะคะทุก โอ้มันโยขึ้นไหมพี่น้อง หาหัวใหญ่ๆก่อน โอ้มันโยขึ้นไหมพี่น้อง หาหัวใหญ่ๆก่อน เอาไปต้มฉับฉ่ายค่ะพี่น้องหัวใหญ่ๆว่าซะ ว้าย มันโบเมียนที่ละวะมันหาเห็น
หัวไงหนึ่งนี่
ไหน
เฮ้สองอันสามอัน
เออไปเอาทั้งผุนกัน พี่น้องได้ละสี่หัวละ มืออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมือนี้ละหรือสิลกไปขายวะ ใช่
นั่นนะหนึ่งสองสามอัน
เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง หัวใจเท่า ไปแกงไปต้มฉับฉายค่ะทุกคน หัวบ่ใหญ่เป็นใดนี่ ละว่าอยู่ทางนี้ละว่า บ่มีหัวใหญ่ๆอยู่ทางไหน
พูดไปพูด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  ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้องเอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง มื้ออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมื้อนี้ล่ะหรือสิลกไปขายวะ ใช่
นู่นนะหนึ่งสองสามอัน
พี่น้องจ้านี่ โอ้ย หัวไชเท้านี่ พี่น้องนี่เอาไปต้มฉับฉายเนาะ
ไงเลยนั่นเจ้า
ใช่ป้า หัวใดอยู่เลยล่ะ หัวใหญ่แล้วเนาะ สองสามอันเออนี่พี่น้องเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยเงาใหญ่จังเลยเนี่ยเนี่ย แมนแล้วนี่โอ้ยตัวนี้มัน ทางนี้กับบักข้าวโพดพี่น้องจ้าเจ๊ไผ่สิมาลกเอาอันบ่มีหัวใหญ่
พูดไปพูด
ๆอยู่ทางไหน
พูดพูด ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้อง อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง ทางนี้กับบักข้าวโพดพี่น้องจ้าเจ๊ไผ่สิมาลกเอาอัน
ไงเลยนั่นเจ้า
ใช่ป้า หัวใดอยู่เลยล่ะ หัวใหญ่แล้วเนาะสองหัวแล้ว สองหัวแล้วพี่น้องจ้า โอ้ถอนขึ้นเลยมื้ออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมื้อนี้ล่ะหรือสิลกไปขายวะ ใช่
นู่นนะหนึ่งสองสามอัน
มันบ่แม่นที่ละวะมันหาบ่เห็น
ไงหนึ่งเนี่ย
ไหน
เฮ้สองอันสามอัน
เออไปเอาทางพุ่นก่อน พี่น้องได้ละสี่หัวล่ะ บ่มีหัวใหญ่
พูดไปพูด
ๆอยู่ทางไหน
พูดพูด ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้อง มื้ออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมื้อนี้ล่ะหรือสิลกไปขายวะ ใช่
นู่นนะหนึ่งสองสามอัน
มันติดมานำ เอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป้าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง มันติดมานำ อืมยายไผ่สิเอาไปไว้จะต้มฉับฉายก่อนเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้อง
ไงเลยนั่นเจ้า
ใช่ป้า หัวใดอยู่เลยล่ะ หัวใหญ่แล้วเนาะ เอาไปต้มฉับฉายค่ะพี่น้องหัวใหญ่ๆไว้ซะ ว้าย คน ป้าเราปลูกเป็นไง อันนั้นเราจะแปะยังล่ะป้านะ
แก้ว
ผักแก้ว
ไงเลยนั่นเจ้า
ใช่ป้า หัวใดอยู่เลยล่ะ หัวใหญ่แล้วเนาะบ่มีหัวใหญ่
พูดไปพูด
ๆอยู่ทางไหน
พูดพูด ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้องบ่มีหัวใหญ่ๆอยู่ทางไหน
พูดไปพูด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  ทางมันหัวไง
วางหัวใหญ่ พี่น้องพี่น้องจ้านี่ โอ้ย หัวไชเท้านี่ พี่น้องนี่เอาไปต้มฉับฉายเนาะ ทางนี้กับบักข้าวโพดพี่น้องจ้า จะให้สิมาลกเอาอันเอาเป็นเงาโยโย่หลายๆว่าสั่นป่าว่าพุ่นผู้เจ้าของหดสวน <laughs> เจ้าของหดสวนพี่น้อง คน ป่าเราปลูกเป็นไง อันนั้นเราจะแปะยังล่ะป่านะ
แก้ว
ผักแก้ว มืออื่นบ่ต้องเก็บเด้อป้าคันข่อยเก็บมือนี้ละหรือสิลกไปขายวะ ใช่
เมื่อนาให้เขา